สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอายุชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หนูเป็นตัวแทนของคณะกรรมการสหกรณ์ร้านค้าค่ะ สหกรณ์ร้านค้าเปิดทำการสามเวลา เช้า กลางวัน เย็นค่ะ และตรงนี้คือเคาน์เตอร์เอาไว้คิดตังค์นะคะ หนูก็จะนั่งตรงนี้ และเพื่อนๆก็จะมาช่วยได้ค่ะ และจะมีบริการต้มน้ำร้อนเอาไว้ต้มโจ๊กด้วยนะคะ และจะมีตู้ไอติม และก็เครื่องเครื่องอุปกรณ์การเรียน และจะมีน้ำและนมเปรี้ยวด้วยนะคะ และมีเครื่องอุปโภคด้วยค่ะ และมีเสื้อกีฬาสีของโรงเรียนและชุดพละ และก็อุปกรณ์ของลูกเสือและลูกเสือสำรองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐศินีดาวกระจาย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ หนูเป็นตัวแทนสหกรณ์สวัสดิการค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สหกรณ์สวัสดิการมีการดำเนินการดังนี้ค่ะ สนับสนุนวันเด็กวันปีใหม่และวันเด็กค่ะ สนับสนุนงบประมาณเถ้าแก่น้อย สนับสนุนงบประมาณบริษัทเห็ดนางฟ้าพาเพลิน สนับสนุนกิจกรรมค่ายพุทธบุตร สนับสนุนกิจกรรมกีฬาอำเภอเขาย้อยค่ะ นอกจากนี้เข้าร่วมกิจกรรมและจัดนิทรรศการวันที่ เจ็ด มิถุนายน วันสหกรณ์นักเรียนค่ะ
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุพิชยา โนมั่น เป็นคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์ออมทรัพย์ส่งเสริมให้นักเรียนตั้งแต่อนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนิสัยประหยัดและออม เก็บเงินไว้ใช้สำหรับในยามจำเป็น นักเรียนฝากเงินตามความสมัครใจ โดยใช้หลักการเก็บก่อนใช้ หรือใช้ให้เหลือเก็บ นักเรียนในแต่ละชั้นเรียนจะนำเงินมาฝากกับครูประจำชั้น เมื่อสิ้นเดือนครูประจำชั้นจะนำเงินมาฝากกับคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ เมื่อสิ้นปีคณะกรรมการจะแจ้งยอดให้ผู้ปกครองทราบ นอกจากนี้จะมีกิจกรรมแจกกระปุกออมสินด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพรรษาสารสุข อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เป็นตัวแทนคณะกรรมการส่งเสริมการผลิต ส่งเสริมการผลิต ชั้นป หนึ่ง น้ำยาล้างจาน ชั้นป สอง สบู่สมุนไพร ชั้นป สาม น้ำสมุนไพร ชั้นป สี่ เห็ดนางฟ้า ชั้นป ห้า พับกระต่าย ชั้นป หก น้ำพริกแจ่วด้าน น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่กิจกรรมส่งเสริมการผลิตประจำชั้นเรียน จะจัดไปจำหน่ายในสหกรณ์ร้านค้าและชุมชนต่อไปค่ะ